พฤหัสบดีจัดหนักขว้างจักรใส่พระหลงรูกู่ไม่กลับ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ป้าฟอง ตัวเลขขึ้นมาแสน เจ็ดหมื่นคนแล้วนะคะ ป้าฟองอยากย้าย เอฟ ซี ที่นี่ไปที่ฟองสนาน Official จังเลย เพราะว่ามีคนดำเนินการเรื่องโฆษณาให้อยู่ แต่ว่าไม่เป็นไร ป้าฟองประเภทรักแล้ว รักเลยไม่มีเปลี่ยนใจ ถึงไม่รักไม่ไปให้ป้าฟอง ป้าฟองก็จะจัดหนักเพื่อพวกท่านทุกคน รวมทั้งท่านที่เรียนโหรด้วยนะคะ วันนี้ฮือฮากันมากบอกแล้ว ป้าฟองบอกแล้วว่าพฤหัสบดีขว้างจักรใส่ราหูมันยังไม่จบ ยังมีอะไรอีกเยอะโดยเฉพาะวงการสงฆ์ ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ ดูนะคะท่านที่เรียนโหร มันมีตัวเลขไม่ใช่ค่ะ ดวงดาวที่ป้าฟอง ให้คุณหนุ่ยขึ้นไว้ให้คือดวงเมืองรัตนโกสินทร์ของพวกเราลัคนาอยู่ที่เมษ ธาตุไฟ แล้วก็ระหว่าง ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สิบแปด เดือน พระราหูจรเดินในภพลาภะราศีกุม บ้านของตัวเอง มันยังจะไม่มีอะไรถ้าไม่มีพระพฤหัสบดีตามไปในระยะแรกคือ สิบสาม พฤษภาถึง สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พฤหัสเดินในราศีเมถุน เห็นไหมคะ ส่งกำลัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปยังพระราหู เพราะว่าเป็นฤทธิโยค ของพฤหัสบดี พระราหูจึงโดนเข้าเต็มๆ แต่ก็ทำอะไรพระพฤหัสบดีไม่ได้เลย ลองฟังป้าฟองดูนะคะ ท่านก็จะได้สนุกไปด้วย อูป้าฟองสนุกจนแทบไม่เป็นอันการทำการทำงานเขียนบทความนี่ก็ยังตื่นเต้นเร้าใจอยู่ขนาดเป็นโหรไม่ใช่เป็นนักข่าวมานานนะ พอเจอปรากฏการณ์นี้ก็เลย แปลกใจมากๆแล้วก็สนุกตื่นเต้นไปด้วย ตามที่ได้เขียนไว้ในแม่หมอสมัครเล่นตอนที่ห้าร้อยแปดสิบห้านู่นแน่อ้างอิงด้วยนะ ได้ด้วยนะป้าฟองไม่ได้โมเมนะ เออ คนบอกว่านักข่าวพวกนี้โมเม <laughs> ป้าไม่ได้โมเม อ้างหลัก ถ้าจะผิดให้ผิดที่หลัก เขียนไว้ตั้งแต่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ว่า พฤหัสบดีจร เลขห้าฝรั่งในวงกลมสีแดง ยังจะขว้างจักรใส่พระราหูจร เลขแปดฝรั่งวงกลมด้วยสีแดงต่อจาก สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด ไปจนถึง สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี่รอบแรก แล้วให้คอยดูว่าใครกลุ่มใดที่จะต้องจักต่อนั้น เหตุการณ์ล่าสุดที่เกิดในแวดวงสงฆ์ชั้นผู้ใหญ่ที่เป็นของปลอม ไม่ใช่ของจริง เป็นอลัชชี ทุศีล มืดบอด มัวเมา อวิชชา เล่นละครเก่ง หลอกลวงชาวบ้าน <laughs> ชั้นผู้ใหญ่ทั้งนั้น <laughs> โชคดีมากเลยป้าฟองเลิกเป็นขุนหลวงหาพระ เลิกเป็นขุนหลวงหาวัดแล้ว โชคดีมากตั้งแต่ไปสังเวชนียสถานสี่แห่งตามที่พระพุทธองค์ทรงบอกพระอานนท์ พระอานนท์พระพุทธอนุชาถามว่าเมื่อเสด็จปรินิพพานไปแล้ว อะไรคือสิ่งที่จะเป็นตัวแทนของพระพุทธองค์ พระพุทธองค์บอกพระอานนท์ว่าอานนท์เอ๋ย หากตถาคตปรินิพพานแล้ว สังเวชนียสถานสี่แห่งไง ถ้าเกิดชาวพุทธไปด้วยศรัทธาแล้วจะไม่ตกนรกอีก อันประกอบด้วยที่เกิดของพระพุทธเจ้าประสูติค่ะ ลุมพินี แสดงไม่ใช่ ตรัสรู้ที่ตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า อ้าว มาต่อนะคะ ที่ประสูติของพระพุทธองค์ที่ประเทศเนปาลนะคะ ตอนนี้ที่พุทธ เอ่อ ที่ลุมพินี แล้วก็ที่ตรัสรู้ที่พุทธคยา รัฐพิหารประเทศอินเดีย และที่แสดงปฐมเทศนา คือที่ที่โน่นน่ะ ที่พาราณสีนู่นน่ะ ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ล้นเกล้ารัชกาลที่ห้าเคยเสด็จพระราชดำเนินไปนะคะ เพราะฉะนั้นที่แห่งนั้นศักดิ์สิทธิ์มาก เป็นคาถาที่ป้าฟองจะท่องประจำก่อนที่จะดูดวงทุกดวงชะตา อัญญาสิวัตโพโกนทัญโย อัญญาสิวัตโพโกนทัญโยติ ทรงแสดงปฐมเทศนาแล้วก็ได้เกิดพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ครั้งแรกและโกนทัญญาโอโกนทัญญะได้เห็นดวงตาธรรม เพราะว่าพระโกนทัญญะฤาษีโกนทัญญะถือว่าเป็นโหรเอกนะคะ ป้าก็บูชาท่านอยู่ แม้ว่าท่านคงจะปรินิพพานไปแล้วล่ะ แสดงปฐมเทศนาสามแห่งแล้วใช่ไหมคะ และสถานที่ปรินิพพานของพระพุทธเจ้า เออเนี่ยไกลมากเลยที่ปรินิพพานเนี่ย นั่งรถเนี่ยโอ้โหเรียกกันว่าหน้ามืดเลยทีเดียว อ้าว มาต่อกันที่ปรินิพพานของพระพุทธเจ้าที่กุสินารา มีวัดไทยกุสินาราสร้างไว้ ก็สี่แห่งพระพุทธองค์บอกให้ไปด้วยศรัทธาแล้วจะไม่ตกนรกอีก โอ้ต้องตะเกียกตะกายไปมากเลยป้าฟองไปมาแล้วสามรอบกว่าๆบางแห่งก็ไปไม่ครบรอบนะคะ ก็ถือว่าไปแต่ไม่ได้ไปเพราะลุ่มหลงมัวเมา เพราะว่าพอไปที่กุสินาราเห็นพระพุทธรูปปางปรินิพพานนี้น้ำตามันไหลพรากออกมาเองเลย เจ้าชายอินเดียพระองค์นี้อุตส่าห์ตรัสรู้ แล้วก็นำพระพุทธศาสนามาให้พวกเราเห็นทางทุกข์ เห็นทางที่จะพ้นทุกข์พอมีความหวังได้ ว่าถ้าเราปฏิบัติตามแล้วเราอาจจะพ้นทุกข์ พระพุทธเจ้าบอกไว้อย่างนั้นนะคะ ว่า สี่แห่ง ให้ไป ไม่ใช่พระพุทธรูปนะคะ พระพุทธรูปสมัยพระองค์ยังปรินิพพานใหม่ๆ ยังไม่มีคนพุทธเขาบูชา เอ่อเขาบูชาใบโพกันต้นโพ เป็นตัวแทนของพระพุทธองค์ แล้วก็ แล้วก็มีวิวัฒนาการมาเรื่อยๆ ถ้าพระฟองจำไม่ผิด เพราะฉะนั้นตั้งแต่ไปสังเวชนียสถานสี่แห่งพระฟองก็หยุดเลย เลิกเป็นขุนหลวงหาวัด เลิกเป็นขุนหลวงหาพระ ใครไปป้าฟองก็ ไม่เป็นไร สุดแต่ใจจะไขว่คว้านะคะ ล่าสุด เกิดเหตุในวงการสงฆ์พระผู้ใหญ่ อย่างที่ป้าฟองว่า ไปคนละทิศละทาง เพราะสีกาคนเดียว เกิด จนได้อะเตือนไว้แล้วก็ยังเกิดเนาะเพราะว่ามันเกิดไว้นานแล้วแล้วมันโผล่ขึ้นมา ทั้งนี้เป็นไปตามนิทานโหรว่าพฤหัสบดีจรขว้างจักรใส่ราหูจรตามที่เคยเล่ามาแล้วเหตุการณ์มันมีนานแล้ว พากันมีลูกมีเต้าด้วยกันแบบซื้อรถเบนซ์ซื้ออะไรให้กันไว้นานแล้วแล้วก็หลอกลวงประชาชนไปเรื่อยถ้าพูดความจริงเอ่อแบบอลัชชีแล้วก็บอกว่ายังเป็นพระอยู่ ทำมาหากินตามความศรัทธาของประชาชนพอพฤหัสมาขว้างจักรใส่เท่านั้นแหละโผล่ขึ้นมาให้ชาวบ้านเห็นเลยเล่าซ้ำอีกครั้งก็ได้ว่าพฤหัสบดีทางโหรเป็นหัวหน้าดาวดีที่คุ้มครองทุกดวงชะตาถ้าเมืองก็ถือว่าเป็นหัวหน้าเทวดาที่คุ้มครองเมือง ดาวดวงนี้เป็นตัวแทนของศาสนาความเชื่อ กระบวนการยุติธรรมกฎหมายอุดมคติอุดมการณ์ความเจริญไพบูลย์นะ เดี๋ยวพอกวาดไปแล้วก็ไพบูลย์สักระยะหนึ่งการเดินทางไกลการเรียนต่อระดับสูงโชคและความมั่งคั่ง บุคคลในลักษณะของ หัวหน้าเทวดาประจำเมืองหรือโลกนะคะได้แก่นักบวชผู้ทรงศีลผู้พิพากษาบุคคลในกระบวนการยุติธรรมทนายความแพทย์หรือคนในระบบสาธารณสุขที่ปรึกษาสมาชิกวุฒิสภาอาจารย์นักศึกษาหรือผู้คงแก่เรียนอันนี้ตัวนะคะตัวตัวตั้งเลยที่จะออกอาวุธ ส่วนพระราหูนั้นเป็นตัวแทนความลุ่มหลงมัวเมา ไปตามอารมณ์ต่างๆความมืดบอดหรืออวิชชาโมหะจริตหรืออกุศลจิตเห็นไหมคะเป็นตัวแสบตัวจี๊ดตัวจี๊ดในวงการสงฆ์ทั้งแม่ออกทั้งพระเปรียบได้เหมือนตัวด้วงมอดคอยกัดกร่อนทุกดวงชะตาพากันกัดกร่อนพระพุทธศาสนามานาน เพราะว่าเป็นของปลอมราหูคือของปลอมไม่ใช่ของจริงแต่หลักธรรมแท้ไม่มีอะไรกัดกร่อนได้ขอบอกเลยอ่าบุคคลในลักษณะของราหู คือคนที่อยู่ในแนวตรงข้ามกฎหมายนี่แนวตรงข้ามกับพระพุทธองค์เลยอะ เออคำสอนของพระพุทธองค์เลยพวกนี้นักเลงเหล้า คนที่ใช้ค้ายาเสพติดนักเลงการพนันทุกชนิดอันธพาลนักต้มตุ๋นพระนักต้มตุ๋นค่ะหัวหน้าซ่อง <laughs> ใช้กุฏิเป็นซ่องเลยค่ะหรือหัวหน้าซ่องโจร พวกค้าของปลอมเป็นต้น ถ้าอยู่ในคราบนักบวชหรือพระก็เป็นประเภทอลัชชีทุศีลมืดบอดมัวเมาอวิชชาของปลอมเล่นละครเก่งหลอกลวงแถมไม่รู้ตัวด้วยสิงอยู่ในกุฏิสิงอยู่ในอารามอยู่นานมากส่วนนิทานโหรที่ว่านี้คือพระราหูตัวแสบที่ทรงฤทธิ์มากนอกจากไม่ช่วยพระอาทิตย์ พระอังคารพฤหัสบดีคือเลขห้า และพระเสาร์คือเลขเจ็ดสร้างดินและน้ำไว้ให้เป็นที่อาศัยของสัตว์โลกฮะ พวก เทวดาสามองค์นี้หวังดีต่อโลกและมนุษยชาติคือพระอาทิตย์พระอังคารพฤหัสบดีและพระเสาร์ก็สร้างดินและน้ำไว้ให้โลกได้อาศัยให้สัตว์โลกได้พึ่งพา พระราหูร่างเหตุผลอ้างเหตุผลว่าข้าไม่ได้ประโยชน์เห็นไหมงกอ่ะเออเพราะไม่ได้อาศัยอยู่ทั้งในดินและในน้ำ ใครอยากสร้างก็เชิญนอกจากไม่ได้ช่วยแล้วยังไปแอบดื่มน้ำอมฤตที่ได้จากการสร้างดินและน้ำนี้อีก ฝ่ายพฤหัสบดีที่เมื่อทำโครงการเสร็จก็ไปเป็นพระอินทร์รักษาเขาพระสุเมรุ อยู่อยู่ก็เห็นพระราหูมันไม่ได้มาช่วยสร้างอะไรเลยแอบมา ดื่มน้ำอมฤตมือไม่พายแล้วเอาเท้าราน้ำแล้วก็มาชุบมือเปิบ จึงขว้างจักรใส่พระราหูเข้าที่กลางตัวเลยทีเดียวแม่นซะด้วยอ่ะ <laughs> กลางตัว ใครที่พฤหัส ถึงพระราหูมักจะปวดท้องบ่อยๆบางทีเจอมีดผ่าตัดหมอเข้าไปขาดเป็นสองท่อนค่ะกระเด็นกระดอนไปคนละทางอุ้ยรอบนี้ยิ่งกระเด็นกระดอนเลยไปประเทศเพื่อนบ้านอุตลุดบางคนยังหายไปเลยอ่ะ ส่วนหัวเรียกราหูส่วนหางเป็นเกตราหูเลขแปดนะคะหางเป็นเกตคือเลขเก้า มาที่ดวงชะตาเมืองรัตนโกสินทร์ที่ป้าฟองบอกไว้ตั้งแต่ตอนที่ตอนก่อนอ่ะว่ามันยังไม่จบนั่นแหละคือตอนที่ห้าร้อยแปดสิบห้า ตั้งแต่สิบสามพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดมาแล้วที่พฤหัสบดีเลขห้าฝรั่งในวงกลมสีแดงเดินในราศีเมถุนสาดแสงหรือขว้างอาวุธใส่พระราหูโจรเลขแปดฝรั่งวงกลมสีแดงที่ราศีกุมเต็มที่เขาเรียกทางโหรว่าเจอฤทธิโยก หรือฤทธิ์ของพระฤหัส พฤหัสเจอฤทธิโยกเออพระราหูเจอฤทธิโยกนะคะนี่เออเนี่ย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 ชัดเจนเลยที่ป้าฟองพูดไว้เห็นไหมแล้วมันยังไม่จบ พระราหูจึงโดนจากพฤหัสเข้าเต็มเต็ม อันเป็นการออกอาวุธฝ่ายเดียว เพราะพระราหูไม่มีมุมที่จะทำอะไรพฤหัสบดีจรได้เลย <laughs> ทยอยสึกกันเป็นระยะระยะเหมือนทางรถไฟเลย มีบุคคลเหตุการณ์ออกแนวราหูหลายหลากที่โดนอาวุธของพฤหัสจรรอบนี้ ที่ล้วนแต่ระดับบิ๊กบิ๊กหรือคดีใหญ่ๆถ้าเป็นพระก็เป็นพระผู้ใหญ่เกิดเรื่องใหญ่เพราะว่าพระราหูจรที่ราศีกุมที่กำลังโดนอาวุธอยู่นี้ยิ่งใหญ่ด้วยมาตรฐานเกษตราธิบดีเพราะว่าราศีกุมเป็นบ้านเดิมของพระราหูหรือเรียกว่าพระจอมมาร ที่อยู่บ้านตัวเองสุขสบายกันมานานในกุฏิ จู่ๆก็ถูกขว้างอาวุธใส่ เออเพราะว่าที่ราศีกุมเป็นบ้านเดิมของพระราหูอย่างที่บอกอ่ะพระราหูที่นี่จึงมั่นคงและใหญ่มาก และใหญ่มากเออต้องใช้คำว่าและใหญ่มากด้วยนะมาตรฐานเกษตราเกษตรแปลว่ามั่นคง เอ่อจึงมั่นคงและใหญ่มากนะคะเอ่อต้องบอกเลยว่าเป็นอย่างนี้ต้องแปลกันอย่างนี้แหละ ทางโหรมันบอกได้หมดแหละ เริ่มตั้งแต่แอนแอนแอนวันที่หนึ่งพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดยังจำได้ไหม ถึงใคร คนหนึ่งอดีตเจ้าอาวาสวัดไร่ขิงถูกศาลออกหมายจับ โอ เอ็ม จี คุณพระคุณเจ้าช่วยด้วยและยอมลาสิกขาเองกรณียักยอกเงินวัดไปเล่นพนันกว่าสามร้อยล้านบาท ไม่ใช่สามล้านนะคะ สามร้อยล้านบาท นี่แหละป้าฟองถึงบอกว่าเลิกเป็นขุนหลวงหาวัด แล้วก็เป็นขุนเลิกเป็นขุนหลวงหาพระ เออถ้าจะทำก็ทำให้กับโรงพยาบาลสงฆ์ป้าฟองอ่ะ ท่านอาพาธแล้วก็ช่วยท่านไป แล้วหรือไม่ก็ไปที่โรงพยาบาลเกษมราษฎร์ประชาชื่นเขาตั้งบาทใหญ่ไว้ สำหรับสงฆ์อาพาธอยู่หน้าบันไดเลื่อนเลยนะชั้นล่างอ่ะป้าฟองก็เพิ่งแวะโรงพยาบาลมาไปทั้งหาหมอไปทั้งกินข้าวล่ะช่วงเย็นอ่ะแล้วก็หยอดไปหน่อยสะสม บุญไว้ไม่ต้องการบุญ แต่ต้องการช่วยสงฆ์อาพาธ ไม่ว่าท่านจะเป็น อลัชชีหรือสงฆ์แท้ก็ช่วยไปทั้งนั้นมีเมตตาแต่หลีกเลี่ยงที่จะ เป็นคุณหลวงหาพระคุณหลวงหาวัดทำไปโดยหวังผลโดยรวม คิดว่าพระดียังช่วยจรรโลงพระพุทธศาสนากันเยอะ สามร้อยล้านบาทระดับ อดีตเจ้าอาวาสวัดไร่ขิง วัดระดับประเทศเห็นไหม บิ๊กไหมบิ๊กไหม บิ๊กมากเลย big name สอง สังคมเริ่มจังงังเมื่อเสียสายเปและสายโลกีที่ครูโหรท่านหนึ่งที่ล่วงลับไปแล้วเรียกพฤติกรรมว่าหลงรูกู่ไม่กลับ ในคราบของพระผู้ใหญ่อาจารย์เทพสลิกบุตร ป้าฟองไม่อยากเขียนลงแต่อาจารย์เทพเขียนเลยนะมันมีหลักโหรอย่างหนึ่งหลักโหรนี่มีแปลกๆให้พวกเราเนี่ยได้ขำกันแล้วจำกันได้เช่นราชครูสู่แดนโจรนักเลงอยู่วัดหรือหลงรูกู่ไม่กลับมันมีในพื้นดวงชะตาพวกนี้เอ่อแล้วก็พวกนี้หลงรูกู่ไม่กลับในคาบพระผู้ใหญ่ซะด้วยเป็นไปได้ยังไงเนี่ย เริ่มศึกเพราะปรากฏการณ์สีกากอล์ฟคนเดียว สามสิบมี คือเริ่มที่สามสิบมิถุนาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเห็นไหมยังอยู่ในช่วงช่วงสองตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดอยู่เลยเจ้าอาวาสวัดตรีทศเทพลาสิกขานำมาก่อน เหลือเชื่อเลยจากนั้นตามด้วยพระชั้นบิ๊กเนมวัดต่างๆอีกประมาณสิบวัดไทยรัฐเขาลงไว้ป้าฟอง <laughs> ได้แต่ คุณพระคุณเจ้าเพราะว่าป้าฟองไม่ค่อยได้สนใจเรื่องของเอ่อขุนนางพระสักเท่าไหร่ ถ้า ไหว้ป้าฟองก็ไหว้หลวงปู่มั่นฟังธรรมของหลวงพ่อพุธฐานิโย หลวงพ่อดุลอตุโล หลวงพ่อวิริยัง ฟังทาง YouTube เลยไม่ไปวัดให้ ให้เป็นคุณหลวงหาวัดอีกเพราะว่ามีให้เราเลือกฟังได้ จะเลือกฟังสายที่ป้าฟองศรัทธาอันนี้เราก็ต้องเข้าใจนะคะพระก็มีหลายพระ พระจิตนิยมก็เยอะพระหลักธรรมแท้ก็เยอะ ส่วนสีกากอล์ฟเองก็ไม่รอดถูกตำรวจรวบตัวและไม่ได้ประกันไปเมื่อ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้อหารับของโจรและฟอกเงินข่าวอาชญากรรมเนี่ยป้าฟองสงสัยว่าหนึ่ง ทำไมต้องใส่ชื่อตำรวจที่ไปทำคดีกันหมดเลยยาวเป็นเทือกเลยอะ ขอตั้งข้อสังเกตนักข่าวอาชญากรรมหน่อยนะคะเพราะว่ามันไม่รู้เหตุผลกลใดถึงทำอย่างนั้น มันทำให้ข่าวนี่เยินเยอะมันไม่ตรงเป้าดูซิเนี่ยเขาสรุปออกมาเจอข้อหารับของโจรและฟอกเงินตกผลึกออกมาได้เลยสาม ขณะนั่งปิดต้นฉบับนี้อยู่ก็คือวันศุกร์ที่สิบแปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็มีลุ้นระทึกอีกว่าพระชั้นใดวัดใดจะโดนดีอีกเพราะทางตำรวจบอกจะมีกรณีใหญ่กว่าพระเสียกับสีกากอล์ฟแต่เป็นคนละกรณี ทีนี้หากพิเคราะห์ดูอาวุธของฝ่ายพฤหัสบ้างนะไม่ใช่เบานะคะหากพิเคราะห์ดูอาวุธของฝ่ายพฤหัสบ้างรอบนี้น่าจะหนักจริง เพราะสัญญาณที่ส่งออกมาจากฝ่ายเทวดาประจำเมืองในแนวอ่อนนอกแข็งใน คือ ไม่ไม่ใช่ท้ารบท้าตีท้าต่อยแต่เป็นการใช้อำนาจแบบนุ่มนวลซอฟต์พาวเวอร์แต่แข็งในก็ชัดเจนมากเพราะว่าพฤหัสบดีจรเลขห้าเดินในราศีเมถุนแม้จะได้มาตรฐานปรเกษตรอ่อนแต่อีกมาตรฐานหนึ่งท่านคืออุจจาวิราชนะคะโดดเด่นอุจจาวิราชราชโชคโฉลกเฉลาผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจราชศักดิ์ดุจราชาไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองใช้อำนาจแม้จะอ่อนก็ดุจราชาหรือราชาเลยล่ะเพราะว่าเป็นอุจจาวิราชคือ ก็เมื่อวันที่สิบห้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดราชกิจจานุเบกษาเป็นหนังสือราชการที่สำคัญได้เผยแพร่ประกาศยกเลิกพระบรมราชโองการสถาปนา สถาปนาสมณศักดิ์และพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์พระสงฆ์แปดสิบหนึ่งรูป ที่เคยประกาศไปเมื่อวันที่ยี่สิบสองมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้ การยกเลิกนี้สืบเนื่องจากมีข่าวเกี่ยวกับภิกษุประพฤติตนไม่เหมาะสม และมีพระราชาคณะกระทำผิดพระธรรมวินัยซึ่งส่งผลกระทบต่อความรู้สึกของพุทธศาสนิกชนและ เป็นการยกเลิกครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของไทย เออเดี๋ยวต้องแลไว้หน่อย แรกเลยล่ะ นักข่าวที่แตกตื่นส่งกันมาที่ไลน์แก๊งแม่หมอกันอุตลุด ขอ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สมเด็จพระสังฆราชก็ทรงมีรับสั่งให้จัดการเต็มที่กับพระที่ต้องปาราชิกและทำผิด นี่ระดับ มีอำนาจราชศักดิ์ดุจราชา ไม่ใช่ราชาก็ดุจราชา ข้อฝ่ายบ้านเมืองยังแย้มที่จะแก้กฎหมายสงฆ์ให้เข้มงวดขึ้น เพื่อป้องกันการเสื่อมเสียที่จะเกิดกับพระพุทธศาสนา ใครจะแก้กฎหมายให้พระมีเมียได้เนี่ย ตายตายตาย บ้าแล้ว เออ คุณไปมีเมียแต่อย่ามาบวช เออ มันคนละเรื่องกันเลยอ่ะ เออ ก่อนจะถึงวันที่สองตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ปรากฏการณ์พฤหัสบดีจรออกอาวุธใส่พระราหูจรจะจบลงสำหรับรอบนี้ ป้าฟองคาดว่าจะมีเรื่องใหญ่อื่นๆและแนวอื่นที่พระราหูจรจะเป็นเป้าอาวุธออกมาเป็นระยะระยะ แถมรอบนี้จบไปแล้วยังมีรอบสองคือระหว่าง ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ให้รอชมกันอีก ด้านบวกจากปรากฏการณ์คราวนี้คือเป็นโอกาสอันดีที่จะได้กวาดล้างสงฆ์อลัชชี เพราะบุญเก่าเมืองตามโฉลกถึงบุญเพลงคนยำเกรงให้ลาภา พฤหัสบดีจรเดินในราศีเมถุนนะคะ เป็นภพสหัชชะของเมือง ตามโฉลกจากทีปณีจรบอกว่าอย่างนั้น นอกจากจะ ซัดอาวุธใส่ราหูจรแล้วยังให้บุญเก่าสำหรับเมือง ถึงบุญเพลงคนยำเกรงให้ลาภา แต่แต่แต่ทางโหร อย่าลืมว่าแม้จะโดนอาวุธพฤหัสบดีกระเด็นกระดอนไปคนละทิศละทางก็ตาม นิทานโหรคือพระราหูพระอลัชชีนี้ แอบดื่มน้ำอมฤตไปแล้วจึงไม่มีวันตาย นั่นคือความจริงของโลกที่ว่าความลุ่มหลงมัวเมาอวิชชามืดบอดหรือราหูนี้ ยังจะมีคู่วงการสงฆ์และโลกต่อไป เพราะจริงๆแล้วพระก็ชาวบ้านนั่นแหละที่มาบวช ตำรวจก็ชาวบ้านนั่นแหละที่มาเป็น <laughs> นี่พี่ชายป้าฟอง พันจ่าเอกามนิติเลกศิลป์สอนไว้ ก็ต้องคอยจังหวะดีๆ ที่พฤหัสบดีออกอาวุธ ได้จัดการกับสงฆ์ทุศีลเป็นรอบๆไป อย่าคิดว่าจะไม่มีอีกนะคะ มันจะต้องมีแล้วก็ไล่จัดการกันไปเรื่อยๆอย่างนี้ เพราะว่านี่คือความจริงของโลก ไม่มีที่ความมัวเมาอวิชชาจะหมดไปได้จากโลกนี้เลย พระราหูยังจะอยู่คู่โลก และพฤหัสบดีก็ยังจะอยู่คู่โลกกันต่อไป ก็ไล่กันอย่างนี้แหละ ไล่บี้กันอย่างนี้แหละ บางทีฝ่ายราหูอาจจะพยองได้เชิญ แต่ยังให้พฤหัสบดีออกอาวุธได้ก็แล้วกัน โชคดีทุกท่านนะคะ ด้วยความรักและหวังดีจากครอบครัวจามรจันทร์ สวัสดีค่ะ